And I'm getting mighty tired of your trifling ways and of listening to that jackass Bray.
สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง kingfa บัสโฮสเตสนะคะ วันนี้กิ่งฟ้าจะมาพูดคอนเทนต์เรื่องการแต่งตัวของบัสโฮสเตสดีกว่าค่ะ ว่ามีคอมเมนต์ request เข้ามาว่าพี่กิ่งฟ้าการแต่งตัวของบัสโฮสเตสเนี่ยมีข้อห้ามอะไรไหม กิ่งฟ้าจะมาพูดให้ฟังนะคะ อันดับแรกเขาก็มีข้อห้ามของเขาอยู่แล้ว เวลาเราใส่ชุดยูนิฟอร์มของเขานะคะทุกคนเราจะต้องเรียบร้อยดูดี แล้วก็มีสง่าราศีตามสีที่เราใส่นะคะ ของพี่กิ่งฟ้าก็จะใส่สีแดงนั่นเองนะคะ ข้อห้ามของเขามันจะมีหลักๆอยู่แล้วที่เป็นกฎของเขาที่จะต้องมี นั่นก็คือหนึ่งเรื่องสีผมค่ะทุกคน สีผมนี้คือแบบจะย้อมเป็นสีน้ำตาลแดงแบบปลายแบบ เฮ้ยเป็นสีทองอะไรอย่างเงี้ยเหมือนแบบเราเล่นสงกรานต์เนี่ยเห็นปะแบบนั้นอะไม่ได้สีผมจะต้องเป็นสีน้ำตาลเข้ม หรือว่าเป็นสีดำเงางาม หรือว่าเป็นสีแบบว่าสุภาพเรียบร้อยนะคะ ที่นี่แบบว่าเรื่องสีผมเนี่ยก็มีข้อกำหนดเหมือนกันนะคะทุกคน อันดับสองนะคะ นั่นก็คือ ตุ้มหูหรือว่าต่างหูนั่นเองนะคะ ทุกคน อันนี้จะเป็นแบบว่าเป็นมุกเป็นอะไรเป็น คือแบบเราจะใส่แบบเป็นย้อยๆไม่ได้นะคะ ทุกคนแบบเป็นอลังการงานสร้างเหมือนเราจะไปเที่ยวอะค่ะ คือใส่ปฏิบัติการทำงานไม่ได้นะคะ ทุกคนจะเป็นแบบเป็นห่วงหรือว่าเป็นมุกหรือว่าเป็นแบบเอ่อเป็นเพชรเป็นอะไรอย่างเงี้ย ประมาณนี้ได้ค่ะ อันนี้ก็คือข้อสองก็คือตุ้มหูนะคะ หรือว่าต่างหูนั่นเองนะคะ ทุกคน ข้อสามรองเท้า รองเท้าก็คือสิ่งสำคัญที่สุดคือการทำงานนะคะ จะใส่เป็นแบบคัชชูทุกคนจะใส่เป็นรองเท้าแบบผ้าใบสีดำหรือว่าเป็นแบบรองเท้าแฟชั่น ก็ไม่ได้แบบรัดส้นรัดอะไรอย่างเงี้ยไม่มีนะคะ ทุกคนไม่มีค่ะ นั่นก็คือรองเท้าคัชชูอยู่ประมาณ สอง นิ้ว สอง นิ้วครึ่ง สาม นิ้ว สี่ นิ้ว ห้า นิ้ว แล้วแต่ความถนัดใส่แล้วออกมาให้มันแบบว่าดูดี ทุกคนใส่ออกมาแล้วให้มันดูดีเข้าใจปะมันก็คือตามเกณฑ์ของเขาอะเข้าใจไหมคือเขากำหนดชุดยูนิฟอร์มให้เรามาแล้ว เราก็ต้องแต่งตัวให้ถูกกฎของเขา นั่นก็คือตั้งแต่หัวจดเท้าเลยนะคะทุกคน ถ้าน้องๆจะเป็นบัสโฮสเตสนะคะ อย่าลืมนะคะว่าสีผมก็คือสิ่งสำคัญ ตุ้มหูขณะปฏิบัติหน้าที่จะต้องแบบว่าเป็นมุกหรือว่าเป็นห่วงอะไรอย่างเงี้ยขณะแบบว่าเออยกเว้นแบบว่าเราเลิกงานแล้วเราจะใส่แบบย้อยลงมาแบบถึงเอวอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่มีใครว่านะคะ แล้วก็รองเท้าก็เป็นคัชชูนะคะ ใส่ปฏิบัติทำงานอีกทีหนึ่งซึ่งเขากำหนดมาให้เรามีเพียงเท่านี้นะคะ ทุกคนหายข้อสงสัยอย่างน้องๆที่ request เข้ามานะคะ การแต่งตัวของบัสโฮสเตสก็จะมีข้อจำกัดอ่ะการทำผมนะคะ ทุกคนก็จะแบบว่าถ้าผมยาวให้รวบติดเน็ตนะคะ ทุกคนแต่ถ้าผมสั้นจะต้องตัดให้อยู่ระหว่าง ติ่งเท่านี้เห็นไหมเออเนี่ยถ้าผมสั้นนะคะทุกคนจะอยู่แบบประมาณเท่านี้ <laughs> ทำใจได้ไหมล่ะถ้าทุกคนแบบว่าเขาก็แบบว่าถ้าผมสั้นจะอยู่ประมาณนี้แต่ถ้าผมยาวจะต้องติดเน็ตทำงานนะคะทุกคนนี่แหละอาชีพของบัสโฮสเตสก็ต้องอยู่ในกฎของเขาเหมือนกันในการแต่งตัวนะคะทุกคนถ้าชอบกิ่งฟ้าอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดติดตามกดแชร์ให้กิ่งฟ้าด้วยนะคะทุกคนวันนี้กิ่งฟ้าแต่งตัวไปทำงานก่อนนะคะวันนี้ค่ะไปแล้วนะคะทุกคนสวัสดีค่ะ